สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันกับปืนตามคำขอนะครับปืนที่เราจะเอามาเล่นในวันนี้นั่นก็คือปืน EVL_K1 นั่นเองนะครับ เป็นปืนกลอีกกระบอกหนึ่งเลยนะครับที่มีผู้เล่นบางคนเขาใช้กันอยู่นะครับแต่ก็ถือว่าน้อยมากเลยนะข้อดีของปืนนี้นะครับสำหรับผมนะหนึ่งเลยครับการดีดของกระสุนที่ขึ้นเป็นแนวตรงสองการยิงที่เราสามารถควบคุมได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็สามเลยเนี่ยลำกล้องของปืนนี้เนี่ยถือว่านิ่งมากๆเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะส่วนข้อเสียของปืนนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการลั่นช้านะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยยิงศัตรูเนี่ยถ้าเกิดวัดกันกับพวกปืน เอฟ เอ็น จี สามสิบหก ซี เอ็ม สี่ อะไรพวกนี้เนี่ยในระยะใกล้เนี่ยบางทีเราก็อาจจะมีสิทธิ์แพ้นะครับเพราะว่าปืนมันจะลั่นช้าไปนิดนึงนะครับเอาละครับก่อนที่เราจะไปลุยกันเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนคงจะพร้อมกันแล้วใช่ไหมล่ะงั้นเราไปลุยพร้อมกันเลยครับ Let's go ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
จงทำลายเป้าหมายภายในเวลาที่กำหนด
บุกเลย my friend come on come on เฮ้ยเฮ้ยกลางมีเพื่อนกลางมี ปาระเบิดซะเขาหนีไปแล้วเพื่อน เจ็บหนึ่งครับ หายไปหนึ่งครับ Nope. เพื่อนเพื่อนเข้ามาหาผมเพื่อน โอ้เพื่อนกระสุนผมหมดโอเคสวยครับ
ทีมของคุณ
ผมเกือบตายแล้วเมื่อกี้ไม่น่าหิวเลย กลางลงสองครับ ไม่เอาแล้ว <laughs> เพื่อนกลางสองเพื่อน ใครใครจะฆ่าเพื่อนผมนายเหรอ อุ้ยเขาเล่นชุดทองด้วยว่ะ slow motion ใครใครฆ่าเพื่อนผม ผมว่าผมต้องหาที่ดักยิงแล้วแหละ ลุยกลางได้ป่ะเพื่อน กลางลงครับ โอ้มีเจ็บอยู่นะเพื่อน หายไปหนึ่งครับ สวยเพื่อน อยู่มาครับ หายไปหนึ่งครับ หายไปอีกหนึ่งครับ โอเคสวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับ
ผมอยากยิงสไนคนที่เขามากลางจังเลย โอเคไม่ออกมาละ ถอยมาเพื่อน หลังผมเข้าครับ หายไปหนึ่งครับ กลางลงเพื่อน โอ้โหเวรกรรม ถ้าเพื่อนจะเล่นบนเพื่อนวิ่งตัดไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะได้ทางนี้ให้ไง เอาเรียบร้อย เอาไอ้บ้าโดนแซงอีก พลาดเลยผม โอเคเพื่อนเราไปกลางแล้วครับตอนนี้ เออดันมาเลยเพื่อน
ตั้งกำหนดเวลา
สบายแล้วรอบนี้เพื่อนระวังแล้วครับ เอาเฮ้ย ไอคนนู้นเขาหลุดไปได้ไงวะ หายไปหนึ่งครับ ยูมา แอลมา เวรกรรม กลางมาเพื่อนระวัง สวยครับ โหสามวิยังถึงอีกเหรอวะ ฝากดูไม้ด้วยนะเพื่อน
ติดตั้ง
โอ้ลมทั้งนั้นผม โอ้โหหายไปหนึ่งครับใจเขาเด็ดจริงๆ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยอมใจเขาเลยนะเนี่ย โอเคเจ็บสองครับ อย่างน้อยเลือดเขาก็ลดอยู่ในอัตราหนึ่งแล้วแหละ โอ้หายไปหนึ่งครับ โอ้เรียบร้อยเลย ผมเชื่อว่ารอบนี้เขาต้องมาบนครับ ดูท่าแล้วความเชื่อน่าจะพังท่านผู้ชม อยู่ยูตั้งหาก เอ้ยอยู่ยูสิ ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว หายไปหนึ่งแล้วเพื่อน กองกำลังกินนิวอยู่ไหนเนี่ย
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
มาแล้วครับมาเยอะด้วย หายไปหนึ่งครับ อย่างไงรอบนี้ก็ต้องบนใช่ไหมเพื่อน เอากลับสู่ความว่างเปล่าอีกครั้ง
Oh no!
สวยครับหลวงพี่แว่น ปาระเบิดยัดไปเลยเพื่อน พ่อมีครับ โอ้อะไรล่ะเพื่อน มาบนหน่อยเถอะผมรอดักบนอยู่ตอนนี้ โอเคเพื่อนเราตัดกลางแล้วครับตัดกลางกับยุละ ดูบนเลยผม หายไปหนึ่งครับเกือบตายว่ะผม โอเคตายครับ
ทีมของคุณได้รับ
รอบนี้เขาจะมาทางไหนกันวะ โอเค ยุแน่นอนครับ ลมทั้งนั้นผม โอเคเพื่อนดูท่อให้ผมนะ หายไปหนึ่งครับ หายไปสองครับ ท่อเพื่อนท่อลงยุ หายไปหนึ่งครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รอบนี้ต้องบนแน่นอน โอ้บนเงียบกิ๊บเลย โอเคกลางมาครับ หายไปหนึ่งครับเพื่อนเพื่อนถอยก่อน โอเคมาหนึ่งครับ เยอะเกินว่ะ สวยเพื่อน เคหายไปหนึ่งครับ เจ็บอีกหนึ่งครับ หายไปหนึ่งครับ มาอีกหนึ่งครับ หายไปหนึ่งครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับปืน EVL_K1 ได้ลองเอาไปยิงเนี่ยรู้สึกเลยครับว่าเออว่ะมันมันก็ดีจริงๆนะแต่ว่าอย่างที่เห็นไปนะครับในบางจังหวะเนี่ยผมก็จะตายก่อนเนาะเพราะว่าการลั่นที่มันช้าเกินไปเนาะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยวัดกับปืนอื่นเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมมองว่าปืนนี้เนี่ยถ้าจะยิงจริงๆนะระยะกลางกับระยะไกลอ่ะผมมองว่าปืนนี้ค่อนข้างได้เปรียบนะครับแต่มันจะเสียไปในเรื่องของความแรงนะเพราะยิ่งไกลเนี่ย damage มันก็จะน้อยลงนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะคลิปนี้ผมก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันหลุดออกไปด้วยนะครับส่วนเรื่องปืนตามคำขอเนี่ยผมจะขอหยุดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำออกมาอีกแค่สองกระบอกนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ย request ขอมาใหม่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากผมเองเนี่ยทำไม่ทันจริงๆนะคือระบบมันรวนไปหมดละจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ